สภาพดูไม่จืดเลยค่ะ นาทีทหารไทยถล่มจนฐานแตก เขมรหนีไม่คิดชีวิต ทิ้งมอไซค์เกลื่อนป่า ให้ทหารไทยใช้ฟรีค่ะ เข้าสู่วันที่ 15 แล้วค่ะสำหรับสถานการณ์ความตึงเครียดที่ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งเราค่ะก็ยังคงยึดมั่นจุดยืนว่าไทยปกป้องตัวเอง ไทยทวงคืนอธิปไตย และไทยมีเป้าหมายทางทหารเท่านั้นค่ะ ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมวันนี้วันที่ 22 ธันวาคม 68 เพจ Army Military Force ได้รายงานคลิป นาทีทหารไทยเข้าไปปฏิบัติการสู้รบกับทหารกัมพูชาที่พื้นที่เนิน 500 โดยปัจจุบันกองทัพไทยสามารถยึดคืนพื้นที่เนิน 500 ได้สำเร็จ โดยได้สถาปนาความมั่นคงและเชิญธงชาติไทย ปักเหนือขึ้นพื้นที่ดังกล่าวอย่างสง่างาม ซึ่งต้องบอกเลยค่ะคุณผู้ชมว่าดูคลิปนี้แล้วเห็นเลยค่ะเหมือนในหนังเป๊ะๆ สถานการณ์ความตึงเครียดของจริง ทุกย่างก้าวคือความเสียสละ ไปชมคลิปกันค่ะ และจากเหตุการณ์ปะทะที่มีการต่อเนื่องมาหลายวัน ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมก็มีคลิปหลักฐานเด็ดโผล่ออกมาอีกแล้ว ที่บ่งบอกชัดเจนเลยว่ามันเกินต้านแล้วค่ะ เขมรไม่มีใจจะสู้ บางคนรอดก็ต้องวิ่งทิ้งฐาน วิ่งหนีลงไปจากเขากันจ้าละหวั่น จนลืมมอเตอร์ไซค์สุดที่รักเอาไว้ จอดเอาไว้เพียบเลยคุณผู้ชม นึกว่าโชว์รูมมอเตอร์ไซค์มือสอง สภาพยังใหม่กริบอยู่เลยแต่ก็มีบ้างบางคันสภาพก็ดูไม่ค่อยได้และเหมือนโครงไก่ ใช้ไม่ได้ก็ยังเอาไปขายเศษเหล็กได้อยู่ดี งานนี้ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นของขวัญรับปีใหม่ให้พี่ๆทหารไทยของเราได้ใช้กันฟรีๆ ไปดูสภาพความเละเทะของฐานเขมรกันหน่อยค่ะ
บ่ต้องถามหาเจ้าของดอกนี่ น่าจะมีหมดแล้ว
โอ้ยมอเตอร์ไซค์ของขวัญปีใหม่วะอ้าย
เขาตีรอบนี้เอารถมันมาพร้อมครับ เป็นไดครับ เป็นได เนี่ย รถไง
เดี๋ยวไปขี่บ้านมันให้ไอ้เหม็น
ไปขี่บ้านพอดีห้อง
ไอ้เหม็นไอ้เหม็นขอรถมึงหน่อยไอ้เหม็น
<laughs>
รถก็ห่าง
รถกระห้างคนกระห้าง มันจะขาตากรถพี่น้องเอ้ย
บ่ต้องถามหาเจ้าของดอกนี่ น่าจะมีหมดแล้ว
โอ้ยมอเตอร์ไซค์
ก็ถือได้ว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากเพื่อนบ้านที่ทิ้งเอาไว้ให้ดูต่างหน้าก่อนที่จะหนีไป ทหารไทยเราก็กำไร2ต่อเลยค่ะ ได้ทั้งพื้นที่คืน แถมได้มอเตอร์ไซค์ที่เอาไว้ขี่ตรวจการฟรีๆอีกเพียบเลยค่ะ